ทุกคนตอนนี้บ่าวของมันก็อยู่สถานีเนาะห้องพงนะคนเยอะมากเลยตเต็มเลยสถานีแทบแตกทุกคนเดือดโอ้โหเยอะมากเลยสถานีแทบแตกเดือคนเยอะมากมา

あ、そう。 Attention! Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you. ดีต่อไปนานา next station นานาเต็มเลยเยอะมากมาก 对对对，这个等待间隙，看抖音<楽>，直接看抖音<楽>。Oh my god！太激动了。<music> สถานีต่อไป p พลน t e d Next station Planted. ไม่เคยลงคนตกเว้ยสถานีต่อไปชิดลม Next station ชิดลม ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ยืนตนิดผาบริเวณประตูไม่ยืนพิงเสาและโปรดจรดับบววราวหรือเสาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention Please move inside the train away from door areas Do not lean against stanchions and hold straps, handrails or stanchions firmly while standing Thank you ต่อไปสยามผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีลมได้ที erm ่สถานีนี้ Next station สยาม interchange สีลม line ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของทุกวนรถไม่ยืนกีดขวาขงบริเวณประตูไม่ยนืนพิงเสาและโปรดจับห่วรรรวหรือเสาขณะเดินทา,างขอบคุณค่ะ Attention please move inside the train away from door areas Do not lean against stanchions and hold straps handrails or stanchions firmly while standing Thank you สถานีต่อไปราชเทวี Next station ราชเทวี นะท่วนกำลังลงสถานี้มอชิดเยอะเลย,เยทางโนอนฝนตกนเนาเมือนเน้ เยอะเลยสถานีแทบแตกทุกคนมาลงหมอชิด เต็มเลยเดี๋ยวจะออกไปสวนเนาะทุกคนคนเยอะอสถานีนี้เนาะคนเยอะตลอดเนาะหมอชิดสวนเดี๋ยวเราจะไปต่ออ็มาทีเนาะรถไฟสวนเจ,จุจักเนาะนี่คนเอาเนาะคลิปนี้มามัมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคน ฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะสิ่งสำคัญเนาะปึ่งโฆษณาให้เบาะมันเรื่อยๆเนาะคนบายบาย